มาแรงแน่เริ่มคืนนี้อีสานรับมือก่อน กลางตะวันออกตามมา พายุลมกระโชกแรง ฝนฟ้าคะนอง ลมหนาวมาถึงแล้วพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม เป็นไงกันบ้างครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันไหมวันนี้ แอดมินขอแสดงความยินดีและดีใจกับคนที่ถูกหวย ส่วนคนที่ไม่ถูกหวยก็รอรอบหน้ากันต่อนะครับ ยังมีลุ้นรอบหน้ากันเสมอนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้ใจกันไปก่อน ส่วนลมหนาวนะครับ ลมหนาวที่แอดมินได้แจ้งเตือนทุกวันจะเริ่มลงมาแล้วนะครับ และในบางพื้นที่ของอีสานฝั่งตะวันออกเริ่มมีลมหนาวกระโชกแรงเข้ามาแล้วบริเวณพื้นที่บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนม และจะค่อยๆไล่เลียงลงไปนะครับ ที่อำนาจเจริญมุกดาหาร ยโสธรศรีสะเกษรวมถึงอุบลราชธานี และรุ่งสางของวันพรุ่งนี้จะถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันออกก่อนนะครับ และจะกระจายมาที่ภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบน ลมหนาวระลอกนี้ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานอุณหภูมิลดลงก่อน 1-3 องศานะครับ หลังจากมวลเย็นมาบล็อกอากาศเอาไว้แล้ว ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกอุณหภูมิก็จะลดลงเล็กน้อยกันก่อนนะครับ อาจจะลดลงได้ประมาณ 1-2 องศาก่อนนะครับ รวมถึงภาคเหนือ แต่ในช่วงนี้เหนืออีสานก็ยังคงสัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับ จากมวลเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องแต่มีกำลังอ่อนลงบ้าง หลังจาก 20 ธันวาคมมวลเย็นแผ่เสริมนะครับ จะแรงกว่ารอบนี้อีก และลมกระโชกแรงก็จะเข้ามานะครับ มาเต็ม steam ทั้งลมหนาว ลมกระโชกแรง และอาจจะมีฝนแทรกเข้ามาด้วยบางพื้นที่นะครับ ลมหนาวกระโชกแรงพัดเส้นความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็น ค่อยๆ ขยับลงเรื่อยๆนะครับ 1014 16 18 20 22 24 26 เฮกโตปาสคาลจนถึงเกือบ 28 เฮกโตปาสคาลนะครับ แผ่ลงลึกแผ่ถี่แผ่ต่อเนื่องค่อยๆ ลงขยับขึ้นลงเรื่อยๆค่อยๆ ขยับลงเรื่อยๆนะครับในทุกวัน ดังนั้นนะครับ ก็จะทำให้มีอากาศหนาวเย็นลงในทุกภาค ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและคาดว่าในด้านของลมหนาวระลอกนี้จะถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้เลยนะครับ ส่วนลมหนาวระลอกแรกที่เข้ามาก็อาจจะมีฝนแซมเข้ามาบ้างนะครับ ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่างของอีสาน หลังจากนั้นอากาศก็จะหนาวเย็นครอบคลุมนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน โดยจะเริ่มจากเหนืออีสานก่อนนะครับ ช่วงหลังจะชัดเจนเพิ่มมากขึ้นหลัง 20 ธันวาคม ยาวถึง 25 ธันวาคมนะครับ และมีแนวโน้มต่อเนื่องจนถึงในช่วงปีใหม่ 2567 เลยนะครับ แอดมินยินดีและดีใจสำหรับคนที่จองสถานที่ท่องเที่ยวเอาไว้นะครับ ในปีนี้ก็มีโอกาสได้สัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวและสัมผัสกับทะเลหมอกนะครับ และการพิชิตยอดดอยยอดเขาก็อาจจะได้สัมผัสกับในด้านของน้ำค้างหรือแม่คะนิ้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีใหม่นี้ด้วยเช่นกันนะครับ ดีใจกับหลายคนเลยนะครับที่จองสถานที่ท่องเที่ยวเอาไว้สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่เต็มแล้วก็เดินทางไปกลับเอานะครับในช่วงนี้ สนับสนุนให้ไทยเที่ยวไทยนะครับเงินจะได้หมุนเวียนในประเทศนะครับในช่วงนี้เนาะ นอกจากในด้านของลมหนาวแล้วระลอก2ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมก็มีฝนเข้ามาเช่นกันนะครับเรียกกันได้เลยนะครับว่าจะมีฝนปนหนาวคือในช่วงวันที่ 24 ธันวาคมจนถึง 25 ธันวาคมในด้านของลมหนาวที่พัดเข้ามาก็จะมีลมตะวันออกพัดนำความชื้นแทรกเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ มีอากาศหนาวเย็นมากในช่วงเช้าช่วงเที่ยงถึงบ่ายอากาศก็จะอุ่นขึ้นอาจจะมีฝนแทรกเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากฝนประเทศไทยทางตอนบนย่อมๆ2วัน 24 25 และอาจจะถึง 26 ด้วยนะครับในบางที่ ก็มีฝนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตามที่แอดมินได้แจ้งเตือนหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมจากไหนหย่อมจากทะเลฟิลิปปินส์ มหาสมุทรแปซิฟิกเคลื่อนตัวเข้าสู่ฟิลิปปินส์ทางตอนใต้เคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ทางตอนล่างทะเลฝั่งอ่าวไทยเคลื่อนมาที่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของมาเลเซียและมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพรลงมาเสี่ยงที่จะเกิดในด้านของฝนตกหนักถึงหนักมากคลื่นลมแรงนะครับโดยเฉพาะคลื่นลมแรงต้องเน้นย้ำนะครับคลื่นจะสูงมากนะครับในระลอกนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันเลยนะครับระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งหรือ Storm Surge และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนสะสมต้องระวังนะครับน้ำท่วมน้ำหลากที่จะเกิดขึ้นจุดเสี่ยงสีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะครับตั้งแต่ชุมพร จนถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดพัทลุงเลยนะครับต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษ หลังจากหย่อมเคลื่อนตัวเข้าภาคใต้ก็จะเคลื่อนตัวลงอันดามันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการคาดการณ์ลมหนาวในวันนี้กันก่อนนะครับคร่าวๆว่าหลัง 18 นาฬิกาวันนี้จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาอีสานฝั่งตะวันออกตั้งแต่บึงกาฬถึงอุบลราชธานีลมแรงเข้ามาก่อนแต่อากาศยังไม่หนาวนะครับจะเริ่มหนาวเย็นลงในวันพรุ่งนี้ 17 ธันวาคมเริ่มอีสานก่อน ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล ก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นนะครับตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับและมวลเย็นระลอกแรกจะอยู่ถึง 20 ธันวาคม มวลเย็นระลอกแรกยังไม่ถอยเลยนะครับระลอก 2 ก็จะเน้นย้ำเข้ามาอีกในช่วงบ่ายของวันที่ 20 ธันวาคมจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมลมกระโชกแรงอีกรอบนะครับยาวต่อเนื่องจนถึง 25 ธันวาคมหลัง 25 ธันวาคมจนถึงปีใหม่มีแนวโน้มที่ลมหนาวมีแนวโน้มที่มวลอากาศเย็นจะแผ่ต่อเนื่องนะครับก็เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ ในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมจะเริ่มจากคืนนี้หลัง 18 นาฬิกาลมกระโชกแรงลงมาตั้งแต่บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษรวมถึงอุบลราชธานีหลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ก็จะกระจายไปที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนตามลำดับนะครับ ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศเย็นแต่จะมีหมอกในตอนเช้านะครับมวลเย็นบล็อกอากาศเอาไว้ก่อนอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาและสูงสุด 31-36 องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศาลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากคลื่นลมตะวันตกพัดนำความหนาวเย็นเข้ามาก่อนนะครับและหลังวันพรุ่งนี้มวลอากาศเย็นบล็อกแล้วอุณหภูมิก็จะเริ่มลดลง 1-2 องศานะครับในบางพื้นที่ส่วนภาคอีสานเริ่มแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้แต่มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมจะทำให้มีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนในคืนนี้ลมแรงก็จะพัดเส้นไอโซบาร์ให้แผ่ลงมานะครับแผ่ลึกแผ่ถี่แผ่ต่อเนื่องอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาและสูงสุด 33-35 องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคกลางจะมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 34-36 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกรุงเทพปริมณฑลท้องฟ้าโปร่งมีอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 34-36 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีเมฆบางส่วนจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่เข้ามาก่อนนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาและสูงสุด 34-36 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนจะลดลงแล้วนะครับในวันนี้ฝนลดลงเหลือ 40% บริเวณสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 30-34 องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 1 เมตรนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรฝั่งตะวันตกฝนลดลงเหลือ 20% ส่วนมากพังงาและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 1 เมตรและห่างจากฝั่งสูง 1-2 เมตรนะครับต่อไปมิ่นจะพาไปดูในด้านของเกร็ดความรู้จากในด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกันนะครับปภ.แนะนำเลี่ยงพฤติกรรมการท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวที่ปลอดภัยนะครับช่วงฤดูหนาวประชาชนนิยมท่องเที่ยวตามยอดเขาเชิงดอยเพื่อสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นและชมความงามของธรรมชาติซึ่งความรู้เท่าไม่ถึงการและขาดความระมัดระวังอาจก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับสำหรับการกางเต็นท์พักแรมไม่กางเต็นท์ใกล้กับต้นไม้หรือกิ่งไม้แห้งนะครับป้องกันต้นไม้ล้มทับหรือกิ่งไม้ตกใส่นะครับไม่ควรจุดตะเกียงเทียนหรือสูบบุหรี่ในเต็นท์เพื่อป้องกันเพลิงไหม้และขาดอากาศหายใจ ส่วนการถ่ายรูปหรือชมวิวนะครับไม่ถ่ายรูปหรือชมวิวบริเวณจุดเสี่ยงอันตรายเพราะอาจเกิดการพลัดตก หรือได้รับบาดเจ็บเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้นะครับเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงอันตรายขณะถ่ายรูปหรือชมวิวเช่นกระโดดลอยตัวนั่งบนราวกั้นเป็นต้นนะครับส่วนการก่อกองไฟไม่ก่อกองไฟใกล้กับเต็นท์พักแรมเพราะไฟอาจจะลุกลามไหม้เต็นท์ได้นะครับ ไม่ก่อกองไฟบริเวณพงหญ้าแห้งหรือวัสดุติดไฟง่ายเพื่อป้องกันเพลิงไหม้หรือลุกลามเป็นไฟป่านะครับส่วนการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเปิดพัดลมระบายอากาศทุกครั้งที่อาบน้ำเพื่อให้อากาศถ่ายเทสะดวก หากได้กลิ่นแก๊สขณะอาบน้ำให้รีบปิดเครื่องทำน้ำอุ่นและออกจากห้องน้ำทันทีนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ